โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ไอจะพาทุกๆคนนะฮะมาเดินเอา iPhone รุ่นเก่าอย่าง iPhone 8 Plus ที่ไม่ได้ไปต่อ iOS 17 แล้วเนี่ยมาแลกเป็น iPhone รุ่นใหม่ iPhone 8 Plus รุ่นเก่านี้แลกไปจะได้สักกี่บาทแล้วมันจะแลกขั้นต่ำได้รุ่นไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวพาไปเดินดูกันนะจ๊ะไป โอเค และที่แรกนะฮะที่ตี๋ไอจะมาถามสอบถามดูว่าจะ iPhone 8 Plus จะเหลือเท่าไหร่นะครับผมนั่นคือที่หลายคนน่าจะนึกถึงก็คือนิ่งๆ ถ้ามาในห้างก็ต้องนึกถึงสตูดิโอเซเว่นซึ่งหลายที่ก็น่าจะมีเหมือนกัน อาจจะเป็นสตูดิโอเซเว่นไอสตูดิโอก็ตามนะครับ ซึ่งเป็นทางเลือกแรก ๆ ที่หลายคนจะเข้าไปดูเนาะเดี๋ยวไอจะลองเอาไปถามดูว่า iPhone 8 Plus แบบว่าเครื่องนี้อยู่มาตั้งแต่ iPhone 8 Plus ใช้มาแรก ๆ เลยนะครับผมก็คือตั้งแต่เปิดตัว 2017 มั้งนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าแลกได้เท่าไหร่ และ iPhone รุ่นไหนที่จะสามารถแลกได้บ้างนะครับไป โอเค เดี๋ยวเราไปถามพนักงาน Studio 7 กันนะครับว่า iPhone 8 Plus เครื่องนี้ของตี๋ไอนะ จะได้กี่บาทนะครับผม จะได้ตัดสินใจถูกว่าจะเป็นที่ทับกระดาษไหม หรือจะส่งต่อ หรือจะเป็นเครื่องสำรอง ยังไงก็ว่ากันไปนะครับ หรือจะ turn เป็นเครื่องใหม่ไปเลย แน่ไปดูกัน มาครับ สวัสดีครับชื่ออะไรพี่
ชื่อแตงครับผม
ชื่อแตง เขาจะมาเป็นคนประเมินนะครับผมกับตัวของ iPhone 8 Plus Studio 7 ลืมบอกไปสาขา Central Face เชียงใหม่นะครับ ฝากหน่อยพี่ ถ้าผมอยากจะเอา iPhone 8 Plus เครื่องนี้มา turn ได้ไหมหรือว่าแลกหรือว่า trade in
เทรดอินได้ครับผมใช่ครับ
เรียกว่า trade in แล้วกัน นะครับเพราะว่าเขาจะเอาไปเป็นส่วนลดหรือเปล่าในการซื้อเครื่องใหม่ใช่ไหมถ้า
เป็น ใช่เป็นส่วนลด
trade in ตอนนี้สามารถเขาเรียกไงอะแลกได้เป็น iPhone รุ่นไหนขึ้นไป
iPhone 7ครับผมขึ้นไปตอนนี้ที่อัปเดตได้ฮะ
แล้วรุ่นที่แลกได้เนี่ยเปลี่ยนเป็นรุ่นอะไรได้บ้าง
ถ้าแลกได้ก็เปลี่ยนได้ตั้งแต่เป็นรุ่น 11 iPhone 11 ขึ้นไปเลยครับผม
อุ้ย11ยังมีอยู่ใช่ไหม
11 ยังมีอยู่ครับผม
โอเค11ยังมีอยู่ก็คือ11 12 13 14 ขึ้นไปได้เลยป่าเดี๋ยวฝากแตงนะครับเช็คให้หน่อยว่าเครื่องนี้มันจะได้สักกี่บาทเพราะว่าตอนเปิดตัวมันประมาณเท่าไหร่นะ
13 14 ขึ้นไปเลยครับ
20,000 กับ 30,000 ป่ะหรือว่า 20,000 กว่าๆนั่นแหละ iPhone 8 Plus เนาะจากเครื่องหลักหมื่นนะฮะจะเหลือกี่บาทการจะเช็คเนี่ยต้องเช็คอะไรบ้างครับ
20,000ประมาณ ตรงนี้ครับ ก็หลักๆก็สภาพตัวเครื่องครับผมจอไม่แตกครับผมแล้วก็สภาพไม่งอหรือว่าแบตเตอรี่
สุขภาพแบตเตอรี่เนาะโดยรวมของเครื่องหน้าจอ
ใช่
dead pixel
ใช่ความจุตัวเครื่องด้วยครับผมใช่
ต่างๆความจุด้วยความจุก็มีผลนะทุกคนถ้าความจุเยอะค่าตัวก็จะสูงขึ้นไปหน่อย
ใช่อันนี้แบตดีหน่อยก็อยู่ประมาณ3,500ครับผม
3,500 จาก 20,000 แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่ารุ่นนี้มันเปิดมาปี 2017 เนาะมันก็ประมาณเกือบ 6 ปีแล้วค่าตัวก็ระยะเวลาผ่านไปมันก็นั่นแหละเนาะลดเหลือประมาณ 3,000 กว่า
3,500
<laughs> แล้วถ้าโอ้โหถ้าจะไปแลกกับ iPhone 11 ล่ะ
ถ้าแลกกับ iPhone 11 ก็ เครื่องลดจากราคาเครื่องหน้าร้านได้เลยครับผม
ประมาณเท่าไหร่ครับจะเหลือเท่าไหร่
ใช่ 15,000 15,900แล้วก็ลดไปเลย3,500ครับผม
15,900
ใช่
เหลือ 3,500
ใช่ครับผม
12,000 กว่า
ใช่
แต่ถ้าเป็น iPhone 14 32,000 29,000ก็ยังพอ
ถ้า
ลดได้ระดับหนึ่งนะครับ
ได้ครับผม
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเอาอันตามที่พี่แตงว่าจริงๆนะแนะนำให้เอามาแลกไหมหรือว่ายังไงหรือเอาใช้เก็บเป็นเครื่องสำรองอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ก็จริงๆถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็เอามาแลกดีกว่าครับดีกว่าเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็อัปเดตไม่ได้
เพราะว่าไม่อัปเดต
ใช่
iOS 17 แล้วนะครับทุกคน iPhone 8 8 Plus นะโอเคงั้นก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่มาให้ข้อมูลเพื่อเพื่อนๆบางคนแล้วจริงๆก็รุ่นอื่นก็ได้ด้วยใช่ไหม
ครับผม
XR ก็ได้
ได้ครับผมตั้งแต่17ขึ้นไปเลยครับผมใช่
7 ขึ้นไป 6s 6s Plus 6 อะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้แล้วครับผมใช่
เก่าไปละโอเค
เก่าแล้วได้
ได้ครับขอบคุณมากครับโอเคทุกคนจากหลักหมื่นเหลือหลักพันแล้ว
ครับผม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเผื่อเป็นทางเลือกเผื่อใครจะมาแลกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองถามตามที่อื่นดูเผื่อจะดูว่าแต่ละเลทแต่ละที่เป็นยังไงกันบ้างนะครับไปกันมานะครับนอกจากศูนย์ใหญ่ๆที่มีหน้าร้านตรงนั้นแล้วนะครับผมก็แน่นอนบางคนก็อาจจะเลือกมาที่ร้านตู้บ้างนะเพราะบางทีอาจจะราคาสูงกว่าหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ก็มาลองดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองถามดูกันว่าจะได้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับกับพวกที่เป็นร้านตู้แบบนี้นะครับพี่หนิงเนาะนะครับผมขอถามนิดนึงนะครับเพราะวันเนี้ยจะมาถามแทนคนที่มี iPhone รุ่นเก่าอยากจะเอามา turn แล้วซื้อเป็น iPhone เครื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะอย่างตัวของ iPhone 8 Plus เนาะที่มันไม่ได้ไปต่อ iOS 17 อยากจะให้ลองพิจารณาดูฝากนิดหนึ่งนะฮะอันนี้ต้องพิจารณาจากอะไรบ้างครับ
สภาพเครื่องค่ะสภาพเครื่องเคยซ่อมเคยแกะมาไหม
โอเคก็สภาพเครื่องเนาะ
แล้วก็พวกกล้องพวกอะไรเป็นวาล์วเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะลำโพงแตกหรือเปล่า
ก็คือต้องเข้าไปดูพวกความจุด้วยเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วย
ความจุด้วยใช่ค่ะหน้าจอเปลี่ยนเป็นจอแท้จอปลอมมาหรือเปล่า
นะครับ อันนี้คือเขาแต่ว่าเขาสามารถ
เช็คได้
เช็คปุ๊บรู้ได้เลย
ใช่ค่ะ
เสียบจึ๊กรู้ได้หมดว่าเปลี่ยนอะไรมา
ใช่
เอา
<laughs>
<laughs> ถ้าปกติแบบว่าเช็คกันเต็มๆเนี่ยใช้ระยะเวลานานไหมครับ
ประมาณ10 นาที 15 นาที
10 นาทีก็รู้แล้วเหรอ
ใช่มันเดี๋ยวนี้เสียบคอมดูก็ได้ละแต่ถ้าตอนนี้รับคร่าวๆก็ประมาณ3,000 3,500
3,500แต่ถ้ามีกล่องก็จะมีเสริมเพิ่มมาอีกนิดนึงนะแต่ถ้ามาตัวเครื่องเปล่าๆเลยก็ ลดหลั่นไปนะฮะถ้าเป็นเครื่องนี้ล่ะเท่าไหร่
ถ้าตัวนี้มีแต่เครื่องรับประมาณ3,500
มีแค่เครื่องละประมาณ 3,500
ข้อนี้แบต100เนาะแบตไม่ต้องไปเปลี่ยนละ
ร้านตู้พวกเนี้ยสามารถ turn เป็นรุ่นอะไรก็ได้ไหมหรือว่าขั้นต่ำต้องเป็นรุ่นอะไรขึ้นไป
อะไรก็ได้ค่ะถ้ามีของหน้าตู้
อยากจะเป็น iPhone 11 128 ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม XR ก็ได้หรือไป 12 Pro Max 13 Pro Max อะไรตรงนี้ก็ได้ที่อยู่ในตู้เลยเนาะแต่ก็ได้ราคาตรงนั้นไปเอาง่ายๆเหมือนเป็นส่วนลดใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เพิ่มส่วนต่างเข้ามา
ประมาณนี้ขอบคุณร้านพี่หนิงมากๆเลยขอบคุณครับเดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวมาอีกก็เดี๋ยวร้านอยู่ตรงหน้า กสิกรไทยนะครับผมในฝั่งของเซนเฟสชั้น 3 นะทุกคนก็เดินมาดูตรงนี้กันได้นะครับโอเคขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวเราลองไปดูอีกร้านหนึ่งว่าประมาณเท่าไหร่นะครับผมเผื่อไปหลายๆร้านแหละเผื่อเป็นตัวเลือกให้ทุกคนดูเดี๋ยวมาดูร้านถัดไปนะครับว่า iPhone 8 Plus เครื่องนี้จะแลกหรือว่าจะขายจะ turn เนี่ยได้สักกี่บาทนะครับซึ่งแน่นอนเราอยู่กับร้านประจำนะครับซึ่งก็คือร้านน้องพร <laughs> สวัสดีครับจะมาถามแทนคนดูว่าถ้าคนดูมีเครื่องอย่าง iPhone 8 Plus เครื่องเก่าๆอย่างเงี้ยจะเอามาเขาเรียกว่าไงมา turn หรือว่าเอามาขายเนี่ยมันจะได้สักกี่บาทราคามันต่างกันเยอะไหมหรือว่ามันเท่าๆกัน
ต่างกันอยู่นะคะ ต่างกันนิดนึง สมมติราคา
นะ
turn ใช่ไหม8 Plus 64 จิก จะรับกันอยู่ที่ประมาณ6,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ถ้าสภาพยังดีโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้โอเคสุดๆเลยใช่ไหมประมาณ
ใช่
6,000
ใช่ ถ้า turn นะ
turn นะ
ใช่ ถ้าขายก็5,000ประมาณนั้น มันจะต่างกันประมาณ1,000อ่ะ 1,000ถึง 1,500แล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นที่เราจะ
ต่างกันประมาณ 1,100
turn ใช่ค่ะ
เรื่องของสภาพก็เช็คโดยรวมก็คือมีพวกอะไรบ้าง
อันนี้นะข้างนอก
อันนี้ถามแทรกเลยแล้วกันมันมีผลไหมกับคำว่าเครื่องนอกกับเครื่องไทย
เออ มีผล มีผลค่ะ เครื่องไทยจะได้เยอะกว่า500ถึง1,000 บาท ใช่ เครื่องนอกก็ต้องมาดูว่าเครื่องนอกแท้อยู่ยังไง อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ แล้วตัวนี้ก็คือ อันนี้คือจอเสื่อม
จอเสื่อม
ค่ะ เสื่อมสภาพสีชมพู
จอเสื่อมปุ๊บนี่ลดไปเท่าไหร่มันแบบหักแต้มไหมชิง
ดูแบต หักนะ
เท่าไหร่
ประมาณ1,000อ่ะ
จอเสื่อมก็หายไปแล้ว1,100 นะ
1,000 แล้วก็เปลี่ยนแบตมา 100%ตัวแบตก็มีผล
เปลี่ยนแบตมา
ใช่ค่ะ เพราะมันไม่ใช่แบตแท้
1,000
4-5,000อะ
4-5,000แล้วกัน
4-5,000ใช่ใช่
โอเคดูโดยรวมๆ
จอเนี่ยสีชมพูอะมันจะขายออกยากนิดนึง
มันเพราะว่าขอบมันขาวๆแล้วตรงกลางมันสีชมพูใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือเหมือนจอเสื่อมสภาพอะไรอย่างเงี้ยถ้าเปลี่ยนจอก็คือแพงไง
ถ้าเป็น turn เนี่ย สามารถจะ turn เป็นได้ทุกรุ่นเลยป่ะที่อยู่ในตู้
ทุกรุ่นเลยใช่ค่ะ
ข้ามค่ายได้ไหม
ได้
ข้ามค่ายก็ได้
ได้
ข้ามไป iPad ได้ไหม
ได้ได้หมด
เอาก็คือกลายเป็นส่วนลดไปแล้วอีเตอร์เนาะ
ใช่ใช่
อีเตอร์เนาะดีกว่า
<laughs> สาบเมืองเลย
อันนี้ถามเลยแล้วกันรุ่นที่รับบ่อยสุดอะแบบพวกเอามาแลกเนี่ยมีคนเอารุ่นไหนมาบ้างส่วนใหญ่
ส่วนมาก11นะ11 12 Pro Max อะไรเงี้ยจะได้รับบ่อย ใช่ค่ะถ้าเป็นพวก iPad ก็คือ Gen 7
คือ Gen 7
Gen 7 Gen 8 ใช่
Gen 7 Gen 8
เพราะว่าตัวนี้เหมือนเขาข้ามไปเล่นกัน Gen 10 แล้วก็ iPad Air 5อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาปล่อยกันเยอะเหมือนกันใช่ค่ะ
Gen 10 ก็เลยมาปล่อยกันเยอะ ก็ถือว่าได้ข้อมูลเสริมเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งข้อมูลด้วยนะว่า turn กับขายราคาไม่เท่ากันซึ่งอันเนี้ยอาจจะเสริมจากในกลุ่มที่หรือว่าในคอมเมนต์ที่หลายคนพูดกันมาว่าร้านตู้เนี่ยกดราคาจริงปะ
ไม่ได้กดขนาดนั้นนะ มันก็ตามสภาพที่เขามาขายอะไรอย่างเงี้ยตามสภาพเครื่องอะค่ะก็คือเหมือนเรารับมาแบตเสื่อมจอเสียอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปซ่อม
แล้วก็ต้องมาซ่อมมาเปลี่ยน
เออมาซ่อมมาเปลี่ยนใช่ราคามันก็สูงอยู่
เพราะว่าก็มีคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยเอาไปปล่อยเองอ่ะจะได้ราคาดีกว่า
ใช่ค่ะ มันก็ดีกว่าอยู่แล้วถ้าปล่อยเองใช่
มันก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่นั่นก็คือกว่าเขาจะมาซื้อกว่าเขาจะมาดูกว่าเขาจะมาอันนี้อีกก็มันเป็นระยะเวลาที่ต้องอันนี้ไปแล้วกันกับเงินที่ได้เพิ่มแต่อันนี้คือมาปุ๊บ
ค่ะมันต้องรออ่าอ่า จริง ได้เลยใช่ค่ะ
ได้เลย แลกได้เลยขายได้เลยอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม
ก็จะมี
ตรงนี้ด้วย
ข้อเปลี่ยนตรงนั้นเนาะคุณน้องพรมากๆนะครับผมไว้
โอเค
งานหน้างานไหนมาเจออีกก็เดี๋ยวทิ้งวาร์ปทิ้งไว้ให้แล้วกันร้านก็อยู่
ได้ได้
เยื้องๆกสิกรนะฮะสาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับก็แวะมา
ค่ะ
ดูมาถามกันได้นะจ๊ะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
และนะฮะนอกจากที่เราจะไปเดินตามสตูดิโอเซเว่นเนาะแล้วก็มาดูที่เป็นโซนร้านตู้แล้วด้วยเนี่ยอีกหนึ่งที่ที่อยากจะไปลองถามเหมือนกันนะครับและหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไปได้จริงเหรอวะนะฮะเดี๋ยวพาไปดูมันคือร้านอะไรนะฮะไปและที่สุดท้ายที่เราจะมาถามนะครับผมเพื่อแลก iPhone 8 Plus นั่นก็คือ ซัมซุงนั่นเองนะครับเผื่อบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเบื่อกับการใช้ iOS แล้วอยากจะเปลี่ยนไปมีอิสระกับฝั่งของ Android Samsung บ้างมันแลกได้ไหมอันนี้บางคนคิดจริงๆเฮ้ย iPhone ไปแลก Samsung มันแลกไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปถามกันดูว่าจะแลกได้ไหมและแลกได้กี่บาทแลกเป็นรุ่นอะไรของ Samsung ได้บ้างนะครับไปถามกันก็มาถ่ายคลิปนิดนึงวันนี้อยากจะมาลองถามว่าถ้า iPhone มาแลกเป็น Samsung สามารถแลกได้ไหมครับ
อ๋อโอเคค่ะไม่ทราบว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นอะไรคะลูกค้า
iPhone 8 Plus ครับ ผม
iPhone 8 Plus นะคะความจำเท่าไหร่
เฮ้ยแสดงว่าแลกได้เหรอ
ใช่ค่ะแลกได้ค่ะตัวนี้เช็คได้เลยนะคะ
เฮ้ย แลกได้
เห็นใช่แลกได้เห็นราคาแบบ real time เลยค่ะลูกค้าว่าตอนนี้เราจะได้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะอ่าค่ะความจำเท่าไหร่คะลูกค้า
iPhone 8 Plus เนาะ ตัวนี้อยู่ที่64จิกครับ
64 จิกนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้ค่ะจะมีในส่วนของตัวนี้ให้ลูกค้าดูก่อน อันนี้จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆในการประเมิน ซึ่งตัวนี้เลือกประเมินให้ลูกค้าเป็นในส่วนของ S23 Series S23 Series ค่ะ มันจะมี on top ให้ลูกค้า 5,000 บาท จากราคาปกติ
อือฮึ
ตัวนี้จะเป็นราคาช่องราคาปกติของคุณลูกค้า ซึ่งเกรดแต่ละเกรดเนี่ยเราจะต้องมาประเมินอีกทีหนึ่งในระบบ ตัวนี้ก็จะเป็น on top ให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นราคาส่วนลดที่ลูกค้าจะได้รับในวันนี้ค่ะ
อืม
อืม
ก็คือสูงสุดรวมกันไปเนาะเห็นแต่ตรงเนี้ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือ 8,000 นะ
ใช่ค่ะ8,000ไปเลย
8,000 7,000 6,000 5,000
สำหรับในส่วนใช่ S23 Series แต่ถ้าลูกค้าดูเป็นตัวอื่นอย่างเช่น
ก็อยู่เกรดประมาณนี้เนาะ อืม
C Series ค่ะ
อืม
C5 C4 ตัวนี้ก็มี top up ที่ต่างกัน แตกต่างกันเข้าไปอีกตัวนี้อย่างเช่น
อืม
ยกตัวอย่างสมมุติลูกค้าสนใจเป็น C4 4 ตัวนี้ top up ให้สูงสุดอยู่ที่ 12,000 บาทไปเลยค่ะลูกค้า
โอ้
โอ้เยอะมากจากกลายเมื่อกี้ 8,000 เป็น 15,000 บาทไปเลย
อุ้ย อุ้ยทุกคน
ตัวนี้ C4 C4
อันเนี้ยไปถามจากที่อื่นมานะที่อื่นอ่ะ
ค่ะ
3,000 กว่าบาทเอง
อืม
พอตอนเนี้ยถ้าแลกเป็น C4 C5 อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
หลักหมื่นอัพนะ เออค่าตัวน้องสูงขึ้นมาทันทีแต่ก็จะเป็นพวกในฝั่งของ
คุ้มสุดๆใช่ค่ะ
C5 C4 กับตัวท็อปๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รุ่นอย่างตระกูล A อย่างเงี้ยได้ไหม
ถ้าตระกูล A นะคะเราสามารถรับซื้อได้แต่ก็จะเป็นราคาที่ลูกค้าเห็นเมื่อกี้ก็คือราคาที่ไม่ได้รวม top up
อ
ถามว่าเอามาแลกืได้ไหมแลกได้ค่ะไม่มีปัญหาแต่ว่ามันก็จะลบกับในส่วนของราคาเครื่องไปธรรมดาโดยที่เราจะไม่ได้ส่วนลดอะไรเพิ่มเติมค่ะแต่ถ้าดูเป็นตระกูล
ม
C Series S Series ตัวนี้มี top up เพิ่มให้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนใจมาฝั่งเป็นตัวท็อปของ Samsung เขาก็จะเสริม top up เพิ่มเติมให้เราตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นน้อง8พัทจาก 3,000 น่ะมีค่า up ขึ้นมาจากทาง Samsung เยอะมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังดูว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนสายจาก iOS โดดมา Samsung อะไรเงี้ย เขาก็มีการเสริม top up เข้าไป
ได้ทุกสาขาค่ะซัมซุงได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยแล้วยังไม่พอนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าเอาเครื่องมาเทรดแล้วสามารถทำซัมซุงไฟแนนซ์ได้อีกอ้าวคุ้มไปอีกค่ะจะเต็มไปเลยค่ะผ่อนก็ได้ด้วยตัวนี้ค่ะดอกเบี้ยแค่
โอ้โห จัดเต็มไปดิ
0.87%ต่อเดือนเองค่ะ
ก็ผ่อนได้อีกนะครับเพราะบางที่ก็อาจจะต้องซื้อเต็มหรือว่าอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาเครื่องมาเทรดแล้วก็ใช่เอามาเทรดแล้วก็ลดเป็นส่วนลดได้อีกค่ะ
มาฝั่งซัมซุงก็เทรดได้ จัดเต็มจริงๆนะครับผม โอเคขอบคุณมากๆคือ
ค่ะค่ะ
ถ้าจริงๆจะต้องมีประเมินในตัวเครื่องอีกทีหนึ่งน้องก็อาจจะต้องส่งเข้าระบบไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะครับแต่ก็โดยรวมๆก็ประมาณ 8,000 ถ้าเป็น C กับ
อัพ
up อ่ะหมื่นไปนะครับโอเคชื่ออะไรนะครับ
แน่นอนใช่ค่ะ ค่ะชื่อน้องปอค่ะ
น้องปออยู่
ค่ะ
อันนี้คือซัมซุงสาขาเซ็นทรัลเฟสนะเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้นะครับผมหรือจะใกล้ศูนย์ซัมซุงที่ไหนก็ไปได้เนาะ
Festival ใช่ค่ะทั่วประเทศเลย
นะครับแต่ถ้าใครเป็นเฟซก็เข้ามาก็เจอน้องปอ
ใช่ค่ะเจอกับน้องปอได้
อยู่ตลอดขอบคุณมากๆเลยครับโอเคครับทุกคนถือว่านะลองไปถามในหลายๆที่รู้สึกว่าเนี่ย นะถ้าใครอยากจะเปลี่ยนใจย้ายโซนมาฝั่ง Android Samsung เนี่ยเขาก็จัดเต็มในการ top up เพิ่มเติมให้กับ iPhone ที่เอาไปแลกเยอะเหมือนกัน iPhone 8 Plus รุ่นเก่าที่ไม่ได้ไปต่อ iOS 17 แล้วนะครับว่ามันมีค่าเหลืออยู่กี่บาทแล้วจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะต้องไปทำยังไงต่อเป็นเครื่องสำรองไหมหรือจะเปลี่ยนอะไรยังไงนะมาเดินให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้อีกอยากจะให้ทำเกี่ยวกับรุ่นอะไรอีกนะครับหรือว่าอยากจะให้เดินถามเกี่ยวกับมุมมองไหนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเล่าให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับอย่าลืมนะกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอคลิปดีๆแบบนี้ตลอดแล้วก็จะมาเจอกับตี๋ ice แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ มีค่าเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย